ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพบหลังการปลูกทุเรียนแปลงใหม่นั้นคือ ต้นกล้าที่เราลงปลูกทุเรียน ในแปลงนั้น บางต้นไม่ค่อยเจริญเติบโตสมบูรณ์ ไม่แตกใบอ่อน ต้นเหลือง สาเหตุอย่างหนึ่งอาจเกิดจาก การขดตัวของรากตั้งแต่ในถุงเพาะชำ ดังนั้นการแก้ปัญหารากขดจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องแก้ไข วันนี้เรามาดูกันว่ามีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรกัน สวัสดีครับ ผมนายสุภกรนามสกุลพิรมเลิกนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมประจำเขตตะวันออก จังหวัดระยองจันตราดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทุเรียนรากขดในถุงเพาะชำควรจัดการอย่างไรก่อนปลูก ก่อนปลูกทุเรียนควรสังเกตบริเวณรากก้นถุงนะครับว่ามีการขดตัวหรือไม่ ถ้าพบการขดตัวของรากแนะนำให้ตัดรากขดตัวนั้นออก นี่เป็นตัวอย่างของทุเรียนรากขดนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์เนี้ยถ้าเจอทุเรียนที่มีลักษณะรากขดเนี่ยเราจะทำยังไง ตัดแต่งยังไงก่อนปลูกลงแปลงนะครับ ครับผม ดูนี้ครับ อันนี้เป็นทรงของที่มันขดอยู่ ครับผม เราก็ตัดส่วนที่มันโค้งออกมาเลยครับ ครับผมตรงประมาณนี้ ครับผมออกไปเลย มันก็อยู่ประมาณทรงเท่านี้ครับ ให้เหลือในส่วนที่ค่อนข้างจะตรงนะครับ แล้วก็สยารากก็คือเคลียร์รากออกมา อยู่ประมาณนี้ แค่นี้ครับ ก็ พร้อมที่จะลงปลูกลงแปลงแล้วครับ หลังจากนำต้นกล้าลงปลูกในแปลงแล้ว แนะนำให้ราดโคนต้นด้วยผลิตภัณฑ์เทอร์คอร์ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ในอัตรา 10-20 ซีซีต่อน้ำ 3 ลิตร เพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่าสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถฝากคำถามไว้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเทค สารอินทรีย์ปรับสภาพดินสูตรเข้มข้น กระตุ้นการแตกราก สตาร์เกิลจี สารป้องกันกำจัดแมลงชนิดดูดซึม สามารถใช้รองก้นหลุมหรือโรยรอบโคนต้นได้